ครับ FC ลุงน้อยนะครับ
นี่นะครับ
วันนี้ลุงน้อยไม่ได้ไปหา ปลาแต่ เขาให้ปลาสวายกินนะครับนะครับ
อันนี้กิโลครับลุง
ประมาณ7 โลได้ เนี่ยเห็นไหม
สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมวันนี้นะฮะมอนมาหาลุงน้อยปลากดคังนะครับผมสำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษดีๆมากๆเลยนะครับผมและวันนี้ลุงน้อยบ้านลุงน้อยน้ำท่วมครับผมแต่ลุงน้อยมีกิจกรรมพิเศษดีๆให้กับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันครับ
จะพาชาวเขามาจากทีมงานจากกรุงเทพนะฮะหน่วยงาน อะไรนะ
แสดงว่ามีหลายหน่วยงานใช่ไหมครับ
ภาคประชาชนครับมี
อ๋อ
หน่วยหลายหน่วยงานเดี๋ยวทางอำเภอก็จะมาเราก็จะพาไปดูในบ้านของลุงน้อยเลยท่วมหมดแล้ว
FC ติดตามดูกันนะครับวันนี้นะครับผมสักครู่นะครับจะไปเจอกันนะครับผม
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ปรากฏคังครับลุงน้อยนี่เทพปรากฏ
เทพปลากดคัง แต่นี่ไม่ใช่ปลากดคัง
ไม่ใช่ มันไว้ไหวนะครับเฮ้
อันนี้ปลาสวายโอเคติดตามกันชมในคลิปนะครับผมไปกันครับ
ย
นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลุงน้อยปลากดคังมากๆเลยนะครับผมที่ชวนม่อนมาทำกิจกรรมดีๆนะครับผมลุงน้อยหลังจบจะจบคลิปนี้ลุงน้อยมีอะไรฝากบอกไหมครับผม
ก็ ฝากบอก ทาง FC ลุงน้อยนะครับ ที่ถามว่า ทำไมไม่ไปลงเบ็ดสักทีกับน้ำท่วมที่มองให้เห็นที่ให้ม่อนถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่า ถูกต้อง ใช่ครับ
หรือว่าป่ากงป่ากล้วยอะไรนี้ลุงน้อยก็ช่วยเหลือประชาชนตอนนี้ขอช่วยเหลือประชาชนสักพักหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อว่าจะต้องที่เห็นนะฮะลุงน้อยจะต้องรับประชาชนจากทางที่ข้างบนข้างล่างจะขึ้นบนถนน
อืม ครับ อ่า
เพราะเขาไม่มีเรือมีอะไรกันก็ลุงน้อยก็จะเอาเรือลำที่ลงที่ม่อนลงไป
ใช่นะครับ
นะครับรับขึ้นมาจ่ายของตลาดแล้วก็รับกลับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับผมที่เรามาช่วยเหลือชาวบ้านด้วยกันนะครับกับลุงน้อยปลากดคังนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด
รับ
subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลุงน้อยมากจริงๆนะครับผมโอกาสหน้านะครับคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับแล้วไปชมช่องลุงน้อยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ